ท่านผู้ชมคะในอุตสาหกรรมปิโตรเลียมการให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยมั่นคงอาชีวอนามัยและความรับผิดชอบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมถือเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินงานค่ะเมื่อเร็วๆนี้บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.และบริษัทปตท.สผ. Energy Development จำกัดหรือปตท.สผ. อี ดี ได้ร่วมกับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลสมาคมอนุรักษ์สภาพแวดล้อมของกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำมันหน่วยงานภาครัฐและเอกชนกว่า ยี่สิบห้า หน่วยงานทำการฝึกซ้อมการขจัดคราบน้ำมันในพื้นที่นอกชายฝั่งทะเลอ่าวไทยด้วยการนำเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ จากต่างประเทศเข้ามาฝึกซ้อมในการขจัดคราบน้ำมันบริเวณพื้นที่ที่มีการจำลองสถานการณ์ซึ่งในการฝึกซ้อมจะใช้น้ำจืดฉีดพ่นแทนสารขจัดคราบน้ำมันในการฝึกซ้อมครั้งนี้จะเน้นการประสานงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศในการนำทรัพยากรต่างๆเข้ามาใช้รวมถึงผู้เชี่ยวชาญและอุปกรณ์ขจัดคราบน้ำมันซึ่งการใช้เครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ถือได้ว่าเป็นวิธีการขจัดคราบน้ำมันที่มีประสิทธิภาพสูงด้วยศักยภาพในการเข้าถึงจุดเกิดเหตุได้อย่างรวดเร็วสามารถโปรยสารขจัดคราบน้ำมันได้ครอบคลุมพื้นที่บริเวณกว้างรวมทั้งสามารถเข้าถึงพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึงด้วยเรือในการขจัดคราบน้ำมันเนื่องจากสภาพคลื่นลมเป็นต้นซึ่งในการฝึกซ้อมดังกล่าวจะช่วยเตรียมความพร้อมในการบริหารจัดการและตอบสนองเหตุการณ์ได้อย่างรวดเร็วเหมาะสมลดและบรรเทาผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นปตท.สผ.ยึดถือความปลอดภัยเป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินงานทุกขั้นตอนบริษัทจึงได้กำหนดนโยบายด้านความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดและนำมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลมาใช้ในการดำเนินงานมีการจัดทำแผนฉุกเฉินและฝึกซ้อมเป็นประจำรวมถึงตรวจสอบและประเมินความเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้มั่นใจว่าการปฏิบัติงานในทุกๆด้านมีความปลอดภัยรวมทั้งสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ